วันนี้คณะกรรมการป้องกันและปราบปรามการทุจริตแห่งชาติหรือปปช.มีมติตั้งคณะอนุกรรมการตรวจสอบบัญชีทรัพย์สินและหนี้สินของอดีตรัฐมนตรีที่เกี่ยวข้องกับโครงการรับจำนำข้าว ห้า คนในรัฐบาลนางสาวยิ่งลักษณ์ชินวัตรค่ะ โดยทั้ง ห้า คนนะคะประกอบด้วยนางสาวยิ่งลักษณ์ชินวัตรอดีตนายกรัฐมนตรี และก็อดีตรัฐมนตรีพาณิชย์ทั้งสองคนคือนายนิวัฒน์ธำรงบุญทรงไพศาลนายบุญทรงเตริยาภิรมย์นายยงพวงราชอดีตรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์นะคะรัฐมนตรีช่วยนะคะแล้วก็นายภูมิสารผลอดีตรัฐมนตรีช่วยพาณิชย์ค่ะโดยนายวรวิทย์สุขบุญรองเลขาธิการคณะกรรมการปปช.แถลงด้วยค่ะว่ามติที่ประชุมคณะกรรมการปปช.นั้นมอบหมายให้นายณรงค์รัตน์อมฤตกรรมการปปช.เป็นประธานอนุกรรมการโดยให้อนุกรรมการตรวจสอบทรัพย์สินและหนี้สินประสานข้อมูลที่เกี่ยวข้องกับคณะอนุกรรมการไต่สวนการทุจริตโครงการรับจำนำข้าว ส่วนกรณีที่นายอภิสิทธิ์เวชชาชีวะหัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์อภิปรายไม่ไว้วางใจนางสาวยิ่งลักษณ์เมื่อวันที่ ยี่สิบหก พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยห้าสิบหก เรื่องนาฬิกาเรือนละ สองล้านห้าแสนบาทไม่ปรากฏในบัญชีแสดงรายการทรัพย์สินและหนี้สินทั้งนี้นางสาวยิ่งลักษณ์ได้ชี้แจงข้อเท็จจริงครั้งสุดท้ายไปเมื่อวันที่ สิบหก พฤษภาคมที่ผ่านมาและสำนักงานปปช.ได้สรุปข้อเท็จจริงพร้อมความเห็นเสนอคณะกรรมการปปช.พิจารณาแล้วคาดว่าคณะกรรมการปปช.จะพิจารณาได้ในวันที่ สิบเก้า มิถุนายนนี้ค่ะ